สวัสดีครับ วันนี้เราจะพากันไปทำสติกเกอร์ปิ๊บข้างใหม่นะครับผม ซึ่งตัวเดิมที่เราทำไว้ พอดีเอาไปล้างรถแล้วเขาเช็ดนะครับ แล้วมันลอกออกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำสติกเกอร์กันใหม่ ก็คือเอาลายเดิมแหละครับ แต่ก็จะเปลี่ยนฟอนต์กันนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ผมไปทำสติกเกอร์ร้านไหนแล้ว มันเป็นยังไงบ้าง ราคาแพงไหม ไปครับ เดี๋ยวไปติดตามกันดีกว่า ต้องบอกกันนะครับว่าก่อนอื่นเรา หลังจากจบคลิปนี้นะครับ เราจะขึ้นเหนือ ไปประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ไลค์ให้ด้วยนะครับผม ไม่ได้อัดคลิปนานแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็อัดคลิปกันนิดหน่อย โอ้ตึงมากเลยตอนนี้ เรามีร้านเจ้าประจำนะครับนะครับ ร้าน สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ว่าแต่มีแบบเอาแบบไม่ให้เขาทำให้นะครับ เขาทำให้ได้หมดเลย ส่วนเรานี่ครับร้านประจำเรา เดี๋ยวปะมีสีนี้ยื่นปะ
ตัวไหน
นี่ที่นี่
เออ นี่ได้บ่
ดีปะ
ดีค่ะตัวนี้
จัดไป ไหนนี่ไป
นะครับ
ไปมาแล้ว
เราเซฟเป็นของอย่างมาก
จิเป๊ก
เจ๊เป๊ก
เป็นฟอนต์เชื้อ อันเคสที่มันก็ละแต่มันหลุดเชื้อ
เจ๊เป๊กตัดเลยบ่ได้เด้
อ๋อ เอาเป็นไฟอะไรก่อน
ไฟธรรมดามาเลย
ธรรมดาคือยังไงธรรมดา สกุลไฟอย่าง
ของข่อยมันเป็น พี เอส แอล
โอ้
แต่มึง เจเป๊ก มันใส่สำหรับ งานปิด
อ่ะ
บ่แม่นงานไดคาด
อ๋อ
อืม คัน JPEG นี่เซฟเป็นไฟล์ออกมา มันก็ได้มันก็ปริ้นได้เลยนะงานใส่สีนะ
อืม
อืมแต่ว่าคันโปรแกรมนี่ มัน สิใช้สำหรับงานไดคาดอย่างเดียว ก็บ่ดีเก่า
ทันบ่
ดู
มันกำลังลงนี่บ้าง เดี๋ยวไว้กัน เออนั่น โอ้ อ๋อก็มีจัดแต่
กดออกได้บ่
เลยได้เลย เอาอันไหนก็ได้ ต้องเอาหน่อยมั้ง
นี่ครึ่งเลย
ไม่พูดกันยังกันเลยวะ เออ เอาไรปะ เฮ้ยสบายเลย อันนี้อันแรกเลยอันนี้นี่นี่วะนี่ เออ นี่ อันเก่าเขาเฮ็ดแล้ว ได้บ่นี่ภาพมันแตกบ่
อันใดครับ
ภาพมันแตกกันบ่
แตก
มันสิชัดบ่คือปิดออกมา
เบิ่ง ขยายมือสิก็หูหวานแตก
เออ เนาะ
แต่มันก็ได้ใกล้เคียง
เออ เอาตัวยูกับอันเนี้ย
ฮะ
เอาตัวยูกับอันนี้ กับอันซ้ำนี่แค่นั้น
พวกนี้บ่บ่เอา
เขาเฮ็ดเราไงที่เรียก
อ๋อ
เฮ็ดที่เขาเฮ็ดไปที่หาเดือนที่แล้วไง
อืม
ที่เอาไปล้างรถแล้ว เขา
ไป เจ็ดหกแปดหกสาม
ป่วยให้ข่อย ป่วยให้ไล่
ต้องเร็วกว่านี้นะ
ไปนอนอูเลย
เมื่อแม่นจังหวะคนกดออกมาบอก
เจ้าก็สิบ่เหลียวมานำหรือว่ามันเป็น
ได้ปะค่าเสียหายจากบาท
อันนี้มันเป็นตัวต่อ
ได้รถไป
ตัวต่อกันว่าเพราะว่าจะต้องซื้อพร้อมกัน อาร์ อี
อ่า
อืม
นี่ขายไปตัวเดียวอ่าหยุดมอง <laughs> รุดก็บรุดไปน้ำกันหมด
นี่
อ่ะเออมันรู้ไปก็บรุดไปน้ำกันหมดเนาะ
รู้ตัวเดียวเขายังงงอยู่เลย
ไม่รู้ตัวเดียวเนาะ เพราะมันตัดติดกัน
สี่สิบบาท
ทำไมก็
สี่สิบบาท ออนสิบบาท
สีน้ำเนี้ย
ฮะ
สีน้ำเนี้ย
สีเนาะ เออมาก
เดี๋ยวลูกบัตร
รุ่นนี้แพงขนาดไหน
อะไรครับ
เท่าไหร่
ราคาเหรอครับ สองแสนครับ ประมาณสองแสน
ไหนตัวอยู่จังหัน
นี่ ลองที่รถกัน
ขับไปไกลแค่ไหน
โอ้แล้วแต่เลยครับอันนี้อันนี้ไปไกลสุดก็ไปเกาะช้างครับ
โอ้จังหวัดตราด
ใช่ครับเฮ้ยเกาะช้างนี่อยู่
กี่ร้อยกิโลกว่า
ไม่แน่ใจครับผมไปกลับ
เจ็ดร้อยกว่า
ถ้าผมไปกลับเช็คระยะประมาณพันห้า
โอ้พันห้า
ใช่ครับก็แวะหลายเที่ยวหลายที่ครับ
หลายที่
ใช่
มันระวังมันต้องรถขับ
ใช่ครับ
ใช่รถขับ ใช่ใช่
อ๋อ
จากบ้านมาเหมือนกันสี่ร้อยกิโล
อ๋อใช่ใช่ ก็ไปเรื่อยๆครับ
โชเฟอร์ก็ขับมาบ้านเดือนที่แล้วนี่แหละ
อ๋อครับ
ยี่สิบสองเดือนที่แล้วมางานปีใหม่
ครับ
ยากจัง ก็ขับไปอย่างกรุงเทพแต่ของเขารุ่นอะไรหกร้อยอะไร
อืม อ๋อหกร้อย
ฮาวาย
อ๋อ
คล้ายๆรุ่นนินจา
อ๋อ
เอาสองแสนกว่าจีตรงนี้
สองแสน
ฮะ
สองแสน
เงินสดอ่ะ
เออก็สองแสนสอง
เขาเรียกว่ารุ่นอะไรคะ
อันนี้ Versys สามร้อยครับ
สองแสนสอง
เนี่ยแล้วมาสองแสนสอง
ซื้อสดเล่นบ่นี่
บ่หลากับพ่อเอานั่นหลา
นั่นแรกจะเที่ยวอะไร
คันค้นคว้างเต็มๆกันประมาณ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบครับ
ครับโรงพยาบาลแล้ว
ขี่ลงไป
<laughs>
เออตอนหมวกกันน็อกเกี้ยวโลดกันน้ำตาไหลลิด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 อ่ะ
นี่ลูกชายขับมาจาก ลูกชายขับมาจากกรุงเทพ
อ๋อตัวตัวแซด
มันหาร้อย
คาวาซากินิน
ใช่
ไอ้คาวาซากิ
ตัวนี้น่าจะตัวแซดแปดร้อยป่ะหรือเท่าไหร่เอา
เรียกว่าอะไรนะ จ้ะคล้ายๆนินจา
หกร้อย
แสนหกร้อย
ร้อยเหรออ๋อ
น้องเขาว่าหกหกร้อยลูกชายซื้อแบบ
อ๋อ
ร้อย
เขาซื้อมือสอง
แสนแปดร้อยหายากแล้ว
ใช่ใช่
อาจจะบ่มี
ก็มาเรื่อยๆไม่ให้ขับเร็วมา
นี่เราส่วนมากมี
มากับเพื่อนคนละคัน
มือใหม่นี่บ่มีดอก
ครับผมโอ
มีแต่มือสอง
ไม่ให้ขับเร็ว
เคครับ
บ้านอยู่ไหน
อะไรนะครับ
บ้านอยู่ไหน
ไอ้นั่นผมอยู่ใกล้ๆนี่เอง
อ๋อที่หาดแถวนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ก็อยู่ดอนตัน
อ๋อ
อยู่ดอนตัน
ครับผม บาย เนี่ยครับร้านที่ผมทำประจำนะครับก็จะเป็นร้านข้างทาง กันเองมากครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ขอนแก่นนะครับหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงแวะมาสามารถมาทำได้ครับ สติ๊กเกอร์เขาดีครับทนทนทน ยอมรับเลยสติ๊กเกอร์ทน ที่มันหลุดก็น่าจะเป็นช่วงที่เขาทำความสะอาดนะครับแล้วก็มา เช็ดรถนะครับอาจจะตัดแรงไปหน่อยประมาณนี้ สติ๊กเกอร์ที่ติดมาตอนนี้ก็ น่าจะได้ประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วครับเบื่อๆผมก็เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนลายไปเรื่อย ก็จะมีแบบให้เขา เราก็สามารถหาได้จากในอินเทอร์เน็ตนะครับแบบ โอเคครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาขึ้นเหนือกันนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ